ากเลยพูดเลย
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมในโลกเอิร์ธในเกม2ครับวันนี้
พูดเหี้ยมันครับผมพูดไม่รู้เรื่องครับผมพูดไม่รู้เรื่อง
มาเพิ่ม <laughs> มาเพิ่ มอีก2คนนะครับทักทายหน่อย เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ดีครับ
มี
อะไร
เต้กับเจมส์ครับ ไอ เขาก็พี่แท็บคนเดิมครับแล้วก็มา ในโหมดไอ้เหี้ยทำกูเมาพวกมึงเนี่ย
เหี้ย
มา Blitz Mode ครับไอ้แท็บทำไมอัพหนึ่งก่อนไหลชาย
ไอ้นี่ก็นางฟ้าไอ้นี่ก็นางฟ้านางฟ้านางฟ้า
เล่น เล่นไม่เป็นเลย
มาโหมดมาใน Blitz Mode ครับ ก็เจมเรียกว่าเคลลี่ครับ
กะหรี่โบนะครับผม
กันเล็ดเล่นโดยแบ็คแท็บคนเดิม
กะหรี่โบ
แล้วก็คาราเบตี้เล่นโดยเต้ครับ
กันตี
คนนี้ก็นางฟ้าคนนี้ก็นางฟ้านางฟ้านางฟ้า
เฮ้ยกูขอใครเอาไปวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
จะเอาเหรอ
ไปเลย
เฮ้ยกล้วยอยู่ไหน
ฮะไอ้อ้วนอยู่ไหน
กล้วยอยู่นี่เจอละ
โอ้ย ไปดึงดึงโบ
นางฟ้าอุ๊ยอย่างเจ็บ
โดนเหรอครับ 5 วินะครับ
เอ้ยมันดึงผ่านคีย์ป่ะ
ผ่าน เนี่ยดึง
แข่งดึงป่ะ
นางฟ้า
ทำไม
เดี๋ยวจริงแบ็ค
พ่อบอกเลยนะว่า ตัวดึงกากมาก
เดี๋ยวจริงแบ็ค
คนนี้ก็นางฟ้า
เฮ้ย
คนนี้ก็
แบ็ค
โดน
โอ
นางฟ้าคน้นี้ก็จะตาย
ไอ้
ยอด
แล้ว
โดน
เอ้า
ไปนอนได้แล้วมึงอ่ะโอ้
ขอโทษตั้งใจ
เรื่องคนเดียวไม่ให้
ทำไม
คนนี้ก็นางฟ้า
โอ้ไอ้เหี้ยนี่เป็นอะไรโคตรโกง
จะดึงใคร
นางฟ้านางฟ้า
อย่าดึงกู
เฮ้ยได้แล้ว
แทบดึงกูเมื่อกี้เกือบตาย
คิวแล้ว ดึงเลอะเทอะหมด
ผมนี่ไม่เคยได้เลยเขาหรอกครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตาย
แชทอัพหนึ่งนำนะเว้ย
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวโว้
กาโว
ได้เลยเพื่อนปอ
เดี๋ยวนกกูอยู่ไหนวะ
นี่ก็นางฟ้า
อ้าวของกูอยู่ในนก แชท skill หนึ่งกดได้รัวๆนะเว้ยมันสะสมได้2ครั้งอะมากสุดอะ ในโหมดนี้น่ะแล้วมึงจะต่อยโคตรแรงจริง โคตรภูมิใจนำเสนอเลย
เดี๋ยวอันนี้มันดึงเข้าไปหานี่หว่า
สามารถแอนน็อกกิ้งดาว
เจ็บปะครับ โอ๊ยอย่าถามกูกูเจ็บเหมือนกัน
โดนครับ
อย่าเล่นกับพี่น้อง
รู้ด้วยว่าใคร
โหมดนี้กูไม่เซียนโอ้
คือเราเอง
ไอ้เจมส์
ขอบ้างเหอะจริงๆ คนนี้ก็นางฟ้า
ตายแล้ว
ฟ้านางฟ้านางฟ้า
ไอ้คิดจะไปเตะเวล6แล้ววะ เฮ้ยฝั่งเราก็ไล่นำ
ดับเบิล
แต่ติดใครวะฮัลโหลเต้
อ้อย ไอ้เจมมาตีสิเอ้า
เวลกูยังไม่ถึงเลยมึงพูดไม่ดูกูเลย เรื่องกูยังไม่โดนเลยสัส ไอ้เหี้ย
เอ้ยช่วยกูหน่อยเออ
เอาหายไปเลย
เอ้าไอ้เตะได้เฉย
เดี๋ยว
เจมส์ เจมส์ skill หนึ่งเจมส์
โอ้เดี๋ยว
ตูมครับไอ้เตะ
คนนี้ก็นางฟ้าอีดอกกูไม่ได้เลย
ไม่จะลั่นมาวะ ไม่น่าแหกปากเลย
ไม่คิดจะให้กูบ้างเหรอของมึงเนี่ย
สายชาร์จหมัดเออจากว่า
ชาร์จหมัดเออแม่งโคตรแรงครับจริง
นี่
ไม่เลยแต่มันยาวใช่ปะ
อุ้ย solo queue อือ
ขอ อื้อ
โอ๊ยบอมยิงตัด
ไอปอ
<laughs>
ตาย
กูไม่ผิดเพราะกูนางฟ้า
ตายละ
แทบไอ้แทบก็นางฟ้า
ต้นไม้หายหมดเลย นี่
โอ้ยเหี้ย
เล่นมันดีเลย
<laughs>
คนนี้ก็นางฟ้า
ต่อยโคตรแรง
กันเหลนแม่งโคตรเถื่อนจริงหมดเนี่ย ไอ้แท็บตัวเขียวดูกันเช้าเนี่ย
เอาเพื่อนมึงกลับแบบนี้อะไรเนี่ย สัตว์เอ้ย
เตะสายเตะตีเตะสายขาโหดเด็ดเทศ
เฮ้ยดึงโดนด้วย อือ
ตีมันเออเอาไอ้เตะได้
ต่อดีครับกูล้านเอง สัตว์เอ้ย
เตะทำดีเตะ
เฮ้ยอยู่นี่ก่อนแท็บ
มือลั่นมือลั่น
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยดึงโดนด้วยเป็นอะไรที่สุดยอดเลย
เจมอย่าตายเจม
เฮ้ยเดี๋ยวดัก
แมปมืดแล้วตัวใครตัวมัน
เอ้ยไอปอช่วย
แบบมือโอเค
อือ
เฮ้ยโคตรแรง
อือ อือ
ปอพระคมอยู่อันไหนอ่ะ
ไอ้ <laughs> อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนายโชว์
ไอ้แท็บอติว่าว
ไม่
ปอพระคมอยู่อันไหนอ่ะ
พ่อคุมอะไรวะ
ทำไม
พระคมล่องหนอ่ะ
เอ้ยนายเลชั่นเลยวะ
กด B กด B D B D S B D S
ตัวนี้มัน
เจอยัง
สุดเฟี้ยว
สุดจะเกียร์ไหนแบบ อ๋อ
เอาตายห่า
ขอยิง
แต่แล้วตอนไม่ดึงกูเข้าไปหากูได้กระโดดหนีไอ้สัตว์เอ้ย
เฟี้ยว
ไอ้เป๊ะ
ไอ้ปอต้องออกสตาร์
แท็บไม่ต้องออกเลยออกมาก็ได้ คนนี้ก็นางฟ้าคนนี้ก็นางฟ้านางฟ้านางฟ้า
เฮ้ย
นางฟ้า
ไอ้ปองเป็นอะไรคนนี้ก็นางฟ้า
นางฟ้านางฟ้าโอ้ยเหี้ยแม่งโคตรถล่ม
โอ้ยเดี๋ยวฟังใครฟังเอา
เอา คิริเซียนเป็นเหี้ยอะไรที่โกงมาก เดโวเลอร์ไอ้
เออเดี๋ยว ขอโทษ เฮ้ย
ขอหน่อย
เฮ้ยโดน
โดนเหี้ยกูรู้สึกมึงไม่ได้กดดึงมาไม่เหรอหรือว่ามึงกดดึง คืออะไรใครดึง
เดี๋ยวกูจะตาย
ทำไมมันดึงไกลอย่าง
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ตาย
คนนี้ก็
เอ้า ขวางทาง ขวาง
เอา
ทาง
โคตรแรงเลยเหี้ย ครับสายตัดต้นไม้เนี่ย
สายไถเลยเนี่ย
หลายล้านเลยเนี่ยพี่เอา
โอ้ย รัด
ช่วยกูด้วย โอเคขังใคร
ใช้ติใครเดี๋ยว ฉันก่อน
เอา
นางฟ้า
เย่ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนอย่าไป
อย่าไปทิ้งตัวลงเขากอดขา
เอาไว้เปิดน้องสองมือขึ้นกับทานเธอโปรดอย่าไป
กูจะตายแล้วอย่าเพิ่งร้องเพลง
ฉันคง โยดยาโดนหมด
แค่แทบจะอิ่มแทบเดี๋ยวตายกูไม่ช่วยนะ
ถ้าจะเธอมา
กลับบ้านเลยมึงอะ
เนี่ย
ไม่กลับเว้ย
กลับเถอะ
ไอ้ไปเอาไอ้นี่ดีกว่า
เอาว่าเอา
เอา
บอกเอาแน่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 ไปแล้
แพ้ skill หนึ่งดิเฮ้ย
ว อำมาลา
เก็บดิ
ไม้นัดหนวดยาวเอา
โอเควันนี้ฝ่ายเรามาเถื่อนว่ะ ต้องเข้าใจคนมันโหด นี่ มังกี้ออกไอ้เหี้ย
เอา
โอ้
วันนี้กูไม่ได้เกียนอยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสุดดึง
เอา
กลับ
ไอ้ปอเปลี่ยนเสียงเหรอ
อะไรเปลี่ยนตั้งนานแล้วไอ้ปื้อ
ไม่มึงใช้เสียงเดียวใช่ปะ
ไอ้มาตีกู
เอา ไอ้ชาย
ไอ้เท ไอ้แทบต้นไม้นอกแมป
เจ๊เสียงทองด้วยธรรมดาที่ไหน
รัด
ลูกชายเสียงทอง
เฮียต้นไม้ไม่งออกนอกแมปเลย เอาโดนเฉย
โอ้ยปอจะดึงต้นไม้
แทบต้นไม้หาย
คือปอน
รู้เว้ยถ้ากูสัมผัสไปอ่ะมันจะโดนแน่นอน100%เว้ยไปละ
ไม่โดน
คนนี้ก็นางฟ้าคนนี้ก็นางฟ้าเอา
อ่าเจ็บ
ทางฟ้าเลยมึง
เฮ้ยเดี๋ยวดึงใคร
นางฟ้านางฟ้า
ใครจะอิ่ม
เอา
อิ่มแล้ว
พวกเขาอันตีไข่อีกแล้ว
เอา
กูกี้แบบกูไม่มีส่วนร่วมเลยเหี้ย
ไม่โดน
เฮ้ย10 นาทีเมื่อไหร่ต้นไม้จะได้เกิด
โดน โดน
ไอ้ชายใจเย็น
ใช่
ไอ้เหี้ยตาย
สุดโทษ โอ้ย
โดนหอกทิ่มตาย
หอกกูมาหาเทพหอกไอ้สัส
เกิดปุ๊บตายปั๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ตาย นี่มี 6,000
ช่วยกูด้วย เมื่อไหร่จะ10 นาทีวะเนี่ยกูจะเอาต้นไม้ ต้นไม้มันไม่มีแล้วเนี่ยตั้งแต่ในแมปยังนอกแมป
เอา
58 59ต้นไม้เออ
เอาจะทำอะไร
โว้ยมึงจะออกมาทำเหี้ยอะไร เอาไอ้เจม
เอา
เดินเข้ามาทำไมบื้อ
โอ้ย
ไม่ต้องทำยา
ปอก็ชิม
อยู่ไหนกันหมดวะ ไอ้แจ๊บ
โอ้ยอิ่มแล้วเหี้ย
ให้กูบ้าง ต้นไม้นอกแมปในแมป
เพื่อนปอ อิ่มแล้ว
ตายจะตาย เอานั่นไงไม่น่าตายตายห่า
เสียงอิมแม่งไม่ค่อยดังว่ะ
อะไร
เอ้ยไปเอ้ยกูเข้าไปทำไม
ไอ้บื้อ
โอ้ยเลือดดูเลือดดิ เหลือร้อยกว่า
กินป้อมมันเลย ตอนนี้จบกูไปแล้วเนี่ย
เฟลไปไหน
เอามันดิ
ไปไหนเจ็บ
อ้าวนั่นไงกูไม่น่าเข้าไปเลย
คนนี้ก็นะ
มึง skill ข้างในดิเฮ้ย
โอกี้โอกี้ โอ้โห เซฟไปร้านโอกี้อ่ะมึงดูโอกี้บอกกูไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย
โอ
ดูยืนเชื่อ
้
เฮ้ยของร่วงเลยแทบเข้าไปเก็บดิ
จบใน3 2 1ตูมเอ้านั่นไง
โอ้ยเดี๋ยวตาย อ๋อให้เราดูโซ่ดิ
จบ 12 นาที ทำได้ยังไง โอ้ยแหลก
เรายังเกิดอ่ะ
โอเคครับก็สำหรับเกมนี้ก็แหลกเช่นเคยไม่ใช่เกมนี้ก็จบไปใน12 นาทีกว่าๆครับ ดีก็ฝาก Subscribe Channel ด้วยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บายจุ๊บล้างนะตัวเอง
ทุยโอเคเจอกันครับ